สวัสดีครับพบกับรายการสถานีคลายทุกข์นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะครับหรือว่าทาง เอ็น บี ที นะครับกับผมสุชาติศิริภากรครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยวันนี้นะครับก็คือ เรื่องการดำเนินงานของศูนย์อำนวยความเป็นธรรมภาคประชาชนระดับตำบลนะครับหรือว่า Keadilan Center นะครับวันนี้ก็เป็นส่วนของตำบลอาซ่องนะครับแต่ก่อนที่จะพบกับเรื่องราวดังกล่าวนะครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับและช่วงหน้าพบกันครับ
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรณที่ใด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมิเคยทรงปล่อยให้สิ่งที่ผ่านสายพระเนตรไปเลยตามเลย แต่ทรงช่างสังเกตอย่างสนพระทัย โดยเฉพาะงานศิลปหัตถกรรมที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ทรงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมงานฝีมือของช่างท้องถิ่น และอนุรักษ์สืบต่อ อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือราษฎรที่มีความเดือดร้อนจากการทำมาหากิน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จังหวัดนราธิวาสเป็นครั้งแรก ได้ทอดพระเนตรเห็นเสื่อกระจูดที่ราษฎรนำมาปูเป็นลาดพระบาทในการรับเสด็จ จึงสนพระทัยเป็นอันมาก ทรงสอบถามเกี่ยวกับเสื่อกระจูดจากชาวบ้าน และรับสั่งให้หาช่างฝีมือมาช่วยกันสานกระจูดลวดลายต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่น
ตอนที่เสด็จ ที่อำเภอระแงะท่านเสด็จไปที่ที่โคจิรดาเป็นฟาร์มวัวเห็นประชาชนเอาเสื่อกระจูดเนี่ยปูเป็นลาดพระบาท แต่บางเอิญนั่น เสื่อที่มีลายก็มีและมีหลายผืนที่มีลายสีสันก็ไม่สวยมากนักแต่ท่านไม่เคยทรงเห็นที่ไหนมาก่อนท่านถามว่าเนี่ยสวยนะเนี่ยทำกับจากอะไรผมก็ทูลท่านว่าเสื่อทำกับกระจูดท่านบอกอ๋อนี่เขาเรียกเสื่อกระจูดเราบอกเสื่อกระจูดพระเจ้าค่ะแล้วท่านบอกจะทำยังไง ท่านอยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ขยายไปให้กับประชาชนเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพท่านถามว่าทำกันที่ไหนมาก ผมก็บอกว่าที่ที่มากที่สุดในที่ว่าในเท่าที่รู้ก็มีที่ อำเภอเมืองแถวที่บ้านทอนแล้วก็ที่อำเภอตากใบเพราะที่นั่นเป็นที่ราบลุ่ม ที่เป็นพลุกระจูดนี่จะต้องขึ้นในที่พลุ ท่านก็เลยรับสั่งให้ผมหาครูผมไปหาครู ที่เก่งจริงๆคนแรกที่อำเภอตากใบ ชื่อนางลิโมะดอฮะอันนี้เขาเก่งทั้งทั้งสามีภรรยาสามีเขาทำเรือก่อนและภรรยาทำเรือกระจูดแล้วก็ให้ขยายให้ให้สอนแล้วก็ทำถวายเอาลายต่างๆเนี่ยเท่าที่ ครูคนนี้ทำได้รู้สึกทำสิบกว่าลายเขียนชื่อลายประวัติลาย
หัตถกรรมการสานสื่อกระจูดจึงเป็นจุดเริ่มต้นของงานศิลปาชีพในภาคใต้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสนพระทัยวัสดุธรรมชาติทุกชนิดที่สามารถนำมาทำงานจักสานได้ทั้งเตย ปาหนัน และย่านลิเผาซึ่งทรงโปรดเป็นพิเศษ นับเป็นหัตถกรรมชิ้นเอกของภาคใต้ ปัจจุบันกลุ่มศิลปาชีพได้กระจายครอบคลุมสู่ทุกพื้นที่ที่ราษฎรมีฐานะยากจน ซึ่งผลจากการตรากตรำพระวรกายและความมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยได้บรรลุตามเป้าหมายสามารถเอื้อประโยชน์แก่พวงราษฎร์จริงๆ ขณะเดียวกันงานศิลปะและงานฝีมือของชาติได้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจร่วมกัน
นะครับตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในรายการสถานีคลายทุกข์นะครับก็ตั้งแต่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือเรื่องการดำเนินงานของศูนย์อำนวยความเป็นธรรมภาคประชาชนระดับตำบลนะครับหรือว่า Keadilan Center ในส่วนของตำบลอาซ่องนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านมาโนชอาตานะครับประธานศูนย์ Keadilan Center ของตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับก็คือน้อง อาดิละอาตานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามท่านประธานก่อนเลยนะครับ ว่าศูนย์กอตำบลอาซ่องเนี่ยเริ่มเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่าน
ปีห้าสามครับ
ครับผม ปีห้าสามนี่หมายว่าตอนครั้งแรกตอนที่จะเปิดเนี่ยเปิดยังไงครับท่าน
อ๋อก่อนที่จะเปิดนี่ก็ทางท่านก็เชิญไปที่ ซี เอส ปัตตานี
ครับผม
แล้วก็ รับป้ายก่อน
หมายว่าไปรับรับรับฟังนโยบายจากท่านก่อน
ป้าย อาหรับป้ายมาแล้วก็พร้อมที่เขาให้ป้ายมาไปศูนย์อดิลานนะ
อ่า ครับผม ครับผม
อ่า
หมายถึงว่ามาเปิดที่บ้านเลย
ก็ มีมีแต่ก่อนมันเปิดที่ศูนย์ยุติธรรมจังหวัดอยู่คู่กัน
อ๋อ ครับผม
พอตอนหลังนี่เราดูว่าของอดิลันเซ็นเตอร์ของเรานี่ก็ ชาวบ้านก็ความสนใจ
ครับผม
ผมก็ต้องแยก ทำสถานที่ใหม่
ครับผม
อยู่บริเวณนั้นแต่ว่าเป็นของอดิลันเซ็นเตอร์โดยเฉพาะ
ครับผมทราบว่าที่ศูนย์เนี่ย นอกจาก Keadilan Center แล้วเนี่ยก็ยังมีศูนย์ยุติธรรมชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อยู่คู่กันเลยครับหรือว่าไง
อายุคู่กันเลยแต่ว่าแยกคนละสถานที่
อ๋อ แยกกันคนละสถานที่
อ่าคนละสถานที่
ในส่วนของน้องที่อยู่ประจำศูนย์เนี่ยไม่ทราบมายังไงครับเนี่ย
ค่ะ ทางสอบตจ้างมาค่ะเพื่อให้อยู่ประจำศูนย์ค่ะ
ครับผม ปีห้าเก้านี่เอง
ค่ะ
ครับผม
ปีห้าเก้าทำงานเกี่ยวกับของ Keadilan ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น้องอาดิละนี่คือเป็นคนในพื้นที่เลย
ค่ะ เป็นคนในพื้นที่ค่ะ
ครับผม การทำงานของน้องประจำศูนย์นี่มีทำอะไรบ้างครับ
มีการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ประสานงานต่างๆ คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเยียวยา แล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกฎหมายค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบางคนก็ไม่รับรู้รู้กฎหมายไม่มากค่ะ บางคนก็อาจจะเสียสิทธิ์ เช่น เหมือนกับเรา โดนทำร้ายคดีส่วนตัวแบบนี้ค่ะเขาก็ไม่ทราบว่าเขามีสิทธิ์ในส่วนที่จะได้ส่วนตรงนั้นค่ะ
ครับผม
เราก็ไปลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ไปบอกเกี่ยวกับการนำเอกสารว่าการนำข้อมูล
อืม
แล้วก็แล้วก็ให้เขาอ่ะเราจะทำงานกับ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนค่ะ เขาก็มาประสานกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน แล้วก็เป็นคนนำเรื่องต่อไปค่ะ
ก็เหมือนที่เหมือนที่ท่านประธานบอกก็คือเราทำงานร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของน้องเองเนี่ยนอกจากประสานแล้วเนี่ยมีรายงานผลด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ รายงานผลเราจะรายงานประจำสอบตค่ะ แต่ละเดือนค่ะ
ครับผม มาถึงท่านประธานต่อว่าถ้าหากว่ามีเรื่องต่างๆเข้ามาที่ศูนย์เนี่ยวิธีการดำเนินงานของศูนย์อาซ่องดำเนินงานยังไงครับ
ก็วิธีการก็ครั้งแรกเราก็ต้องประชุมมาคณะจังหวัด
ถามเรื่องคณะกรรมการก่อนว่ามีกี่ท่านครับ
อ่า สิบห้าครับสิบห้าท่าน
สิบห้าท่านนี้จากทุกหมู่เลย
จากทุกหมู่
มีกี่หมู่ครับทั้งหมด
หก
หกคน แล้วคณะกรรมการส่วนใหญ่ประกอบด้วยใครบ้างครับ
ก็มีอสมมีคณะครูและก็มีผู้นำศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ผู้นำอ่ะ
อืมอืม
คือระดับผู้นำเนี่ยเราก็เอามามาเป็นส่วนร่วมให้หมดเลย
ครับผม
อืม
แล้วคณะกรรมการประชุมกันบ่อยไหมครับ
ก็เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เอ่อถ้าไม่ได้ประชุมที่ศูนย์แล้วก็ไปประชุมที่มัสยิด
อ๋อหมายถึงว่าการรวมตัวของคณะกรรมการเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องประชุมที่ศูนย์
อืมอ่า ไม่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 
อาจจะไปรวมตัวที่มัสยิดก็ได้อ่าถ้ามีเคสมาปั๊บอ่า
ก็ได้
พอหลังจากประชุมแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ก็ก็ ก็ปฏิบัติ แบ่งกันแบ่งหน้าที่กันปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าพอมีเรื่องมาปุ๊บเนี่ยดูว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นยังไงเกี่ยวข้องกับใคร
อ่า อ่า ครับ
แล้วส่วนของน้องเนี่ยต้องเข้าร่วมต้องเข้าร่วมประชุมด้วยไหม
ค่ะ ก็คือจะรับหน้าที่
คือให้เขา
บันทึกค่ะบัน
อ๋อบันทึก
อ่าบันทึกรายละเอียดทั้งหมดนะ
ค่ะแล้วก็ รายละเอียดแล้วก็จะส่งมาไปยังสอบตอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า
อ๋อว่า วันนี้เราประชุมกันเรื่องอะไรยังไงมี
ค่ะค่ะ
อ่า
เรื่อง
มี
อ่า
ไหนเข้าที่ประชุมบ้างอะไร
ใช่
ใช่
ประมาณ
ใช่
ค่ะ
นั้นอ่าพอหลังจากประชุมเสร็จแบ่งแล้วไงต่อครับ เดินยังไงครับ
กันแล้วก็แล้วก็แบ่งหน้าที่ละคนไหนเหมาะกับงานตัวไหนก็ให้เขารับไปอ่ะ และเรานี่เพียงแต่ว่าเออคนที่กำกับดูแลตรงนี้ ถ้าแบ่งกันแล้วที่เหลือไปเราก็ต้องรับคนเดียว
อืม
อ่าคือเราแบ่งตามหน้าที่ให้คนไหนเหมาะกับงานตัวไหนอ่ะแล้วก็แยกแยกกันเนี่ย
ครับ นอกจากว่าเป็นเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์มีเรื่องอื่นไหมครับ
มีเรื่องเยอะเยอะมากหลายเรื่องที่ว่าคือเราพออยู่เป็นศูนย์ตรงนั้นน่ะความเชื่อ ความเชื่อถือของชาวบ้านเนี่ยความเดือดร้อนต่างๆมันจะเข้ามาหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่ยุติธรรม
อ่า ไม่ยุติธรรม
เรื่องเห็นเห็นว่ามีอสมด้วยแสดงว่าต้องมีเรื่องสุขภาพด้วย
สุขภาพก็เข้าไปตรงนั้นก็มาประชุมกันแต่ว่าหน้าที่เราแบ่งแยกให้เขาไปทำด้วยส่วนตัวของเขา
แล้วในส่วนของศูนย์อาซ่องเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์ยังไงครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ในสมัยที่เดินเท้าแล้วก็บอกด้วยนะตอนที่เราไปเดินเท้าของ
ค่ะ ร่วมร่วมกับ ศูนย์ยุติธรรมค่ะเขาจะมีการเดินเท้าแล้วก็เราก็
ยุติธรรม อ่า
หมายถึงว่าเดินเท้าลงพื้นที่
แนะ
ลงพื้นที่ไปเคาะประตู
ใช่ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศูนย์ยุติธรรมเขาเขาก็จะประชาสัมพันธ์แล้วแล้วก็เราก็จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศูนย์ Keadilan ควบคู่ไปด้วยค่ะ
อ่าทั้งทั้งทั้งคู่เนี่ย
แล้วก็คณะกรรมการแต่ละคนส่วนมากจะเป็นผู้ชายค่ะแล้วก็ให้เขาประชาสัมพันธ์ในวันศุกร์กันค่ะ
อ่า
หมายว่าไปมัสยิดก็
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ประชาสัมพันธ์ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีแต่ละหมู่นะคะคนนั้นก็มัสยิดหนึ่งก็เอา
อ่าใช่
ผู้นำหมู่หนึ่งหรือว่ายังไงเขาก็ประชาสัมพันธ์เพราะว่าส่วนมาก
อ่า
คนที่ละหมาดแบบในวันศุกร์จะเป็นผู้ชายเขาก็ได้รับรู้ไงคะเขาก็ได้บอกต่อบอกต่อว่ามีนะมีศูนย์
อ่า
Keadilan นะอยู่ที่นั่นอยู่ที่ตำบลอาซ่องนะรับเรื่องราวร้องทุกข์ใครมีปัญหาอะไรเรา
ให้มาเลยให้มาที่ศูนย์
ให้มาให้มาที่คณะกรรมการก็ได้คณะกรรมการก็จะพามา
อ่า
ที่ศูนย์นะคะ
ครับผม ครับผม
แต่ละหมู่บ้านนี่พอเรามีคณะกรรมการอยู่แล้ว
ครับผม
แต่วันศุกร์นี้เรามีอะไรเราก็ใช้โทรศัพท์ไป
ครับผม
อ่าวันนี้ต้องประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะเขาก็ละหมาดเสร็จก็ก็ วันเดียวนี่จบเลย
ครับผม
อ่า
คือหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตำบลอาซ่องเองเนี่ยมีใครไม่รู้จักศูนย์ Keadilan Center บ้างครับ ถามก่อน <laughs> หมายถึงว่าตอนนี้ประชาสัมพันธ์นี่รู้จักหมดแล้ว
เอ๊ะเราว่าไม่มีนะตอนที่เรา เรารู้จักหมดแล้ว
ผมรู้จักหมดแล้ว
อ่าอาจจะเป็นคนมีอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนึกมันก็ไม่แน่อาจจะไม่รู้จัก ถ้าเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้มันต้องรู้จักหมดเพราะว่าไปวัยนี้อะไรต่างๆแล้วเขาติดปากกาตลอดไง
ครับผมแล้วก็อยากจะถามว่าเคสต่างๆที่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องอะไรครับท่าน
ไม่เรื่องมันมันมีหลายเรื่องที่ส่วนมากก็เรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างนี้เราก็เออสมมติว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องอะไร
ครับผม
เราก็เรียกเออสมมติว่าเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านแล้วก็มานั่งคุยกันนี่ เป็นสภากาแฟเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าหากว่า
ให้เข้าใจกันนะ
ถ้าหากว่าเป็นการคล้ายๆว่ามีความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ว่ากับประชาชน
อ่า
ก็เรียกมาคุยกัน
อะไรมาคุยกัน
แล้วเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินมรดกเรื่องไก่เกลี่ยข้อพิพาทมีมีบ้างไหมครับ
ไอ้เรื่องไกลเกลี่ยก็ส่วนมากก็เรื่อง เล็กๆน้อยๆเรื่องจำนงจำนำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ผมก็เลยเรื่องจำนงจำนำนี่คนในหมู่บ้านเดียวกันก็เรียกมาคุยไอ้ไอ้ ไอ้คนที่ เจ้าของเงินกับผู้รับจำนำนั่นแหละก็ก็ให้ เวลานั้นก็ให้คืนเงินไปอะไรเงี้ย
หมายว่าการเรียกมาคุยนี่เราก็ใช้
ไกล่เกลี่ย
ไกลเกลี่ย
เราใช้ผู้นำศาสนาด้วย
ไม่ไม่ไม่
ใช่ประธานศูนย์ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมีความเกรงใจ
ประธานศูนย์เนี่ย อ่า
อืม
ค่ะ
คือผมไกลเกลี่ยว่าเออแค่นี้ออกไปกี่ปีแล้วเมื่อไรจะคืนน่ะถึงเวลาเราไกลเกลี่ยนะเราตั้งเวลาแล้วสมมติว่าสิบห้าวันนี่ต้องคืนให้เขานะ
อืม ครับผม
อ่าเพราะว่านี่เรื่องมันแชร์ไปตั้งนานแล้ว
อืม
มันก็โอเคมันก็คืนให้
แล้วพี่น้องประชาชนเขาว่าไงครับพอหลังจากมีสูตรตรงนี้เนี่ย
มันก็ดีใจ
อืม
คือมันก็มันมีที่พึ่งอะไรของเขาน่ะเราก็พยายามประชาสัมพันธ์เรื่องคดีเรื่องคดีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าให้มาที่นี่ก่อนนะก่อนที่จะออกไปข้างนอกเรามาพูดคุยกันก่อนนะ
คือหมายถึงว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยแทนที่จะไปฟ้องร้องขึ้นโรงพักหรือว่าไปขึ้นศาลเนี่ยมาจบตรงนี้ดีกว่า
อ่าฮะฮะ เอามาคุยกันมาจบตรงนี้ดีกว่า
ไม่ต้องเสียทั้งเงินด้วย
แล้วว่าทางทางศูนย์เราก็ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองอะไรอะฮะ
ครับ
ช่วยบริการฟรีทำด้วยจิตอาสาจริงๆ
ครับผม
ไม่ได้ไปเรียกเก็บ ตังสองฝ่ายไม่ต้องเสียตังค์ไงฮะ แล้วไม่มีตรงนั้น
ครับผม
เพราะว่าความศรัทธาตรงนี้ของศูนย์เรานี่ชาวบ้านก็ศรัทธาเราก็ไม่เคยเรียกร้องอะไร
ครับ
มีแต่ช่วยจริงๆ
ครับ
อ่ามันตรงนั้นแหละ
ก็ปัญหาทุกๆอย่างนี่มันอยู่ที่ที่ที่การพูดคุยแล้วก็
ครับ
คณะกรรมการส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ทั้งหมด
ในพื้นที่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องการอำนวยความยุติธรรมนะครับผ่านทางศูนย์อำนวยความเป็นธรรมภาคประชาชนระดับตำบลนะครับก็ถือว่าเป็นยุติธรรมทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้มันวุ่นวายนะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถจะไกล่เกลี่ยกันได้ นะครับโดยผ่านทางศูนย์อำนวยความเป็นธรรมภาคประชาชนระดับตำบลนะครับนี่เป็นส่วนของตำบลอาซ่องนะครับอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับซึ่งคณะกรรมการทั้งหมดก็มาจากทุกๆหมู่นะครับมีผู้นำศาสนามีอสมมีข้าราชการครูมีสมาชิกอบตด้วย
มีครับ
อ่าแล้วก็มีส่วนของทางอำเภอด้วย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนี่มีด้วยผู้ใหญ่บ้าน
นะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับศูนย์ยุติธรรมชุมชนของกระทรวงยุติธรรมด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้าถึงการอำนวยความยุติธรรมซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในกระบวนการอาจจะเป็นยุติธรรมทางเลือกนะครับ ในส่วนของศูนย์ตำบลอาซ่องยังไม่จบนะครับตอนนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจครับแล้วช่วงหน้าเราพบกันครับ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของ แต่ก่อนกลัว เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
นะครับตอนนี้ทุกท่านนะครับยังอยู่ในรายการสถานีคลายทุกข์นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลากับผมสุชาติศิริภากรครับ ในส่วนของตำบลอาซ่องนะครับซึ่งเราคุยค้างกันไว้นะครับในส่วนของศูนย์อำนวยความเป็นธรรมภาคประชาชนระดับตำบลนะครับหรือว่า Keadilan Center ของตำบลอาซ่องวันนี้เชิญท่านประธานมาท่านประธานมาโนชอาตานะครับน้องอาดีละอาตานะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ยังค้างอยู่นิดนึงอยากจะถามว่า ตั้งแต่เปิดศูนย์มาเนี่ย มีเคสไหนบ้างครับที่รู้สึกว่าพอมายื่นกับเราแล้วเนี่ยเราได้ช่วยไปแล้วเรารู้สึกว่าประทับใจเนี่ยอยากให้ท่านประธานหรือว่าน้อง
อ่าเคสเคสเมื่อกี้
อาดีละช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ เคสว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับเยียวยาค่ะค่ะ แต่ว่าเคสนี้เขาได้มาพบประธานและก็เจ้าหน้าที่และได้มาบอกสาเหตุว่าลูกเขาอ่ะโดนเอ่อเขาปาระเบิดขว้างระเบิดค่ะ แต่ว่าโดนลูกสาวเขา
ครับผม คือหมายถึงว่าได้รับบาดเจ็บจาก
ใช่ค่ะ
อืม
แต่
ระเบิดอ่า
ใช่ค่ะ
ระเบิด
ครับผม
แล้วก็ได้รับเงินน้อยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ลูกเขาต้องรักษาตัวอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าตอนแรกที่เขามาเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาจะรับเงินน้อยเขาเลยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยมาร้องที่ที่ศูนย์
ที่
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
ศูนย์ฮะ
ค่ะ แล้วก็ทางนี้เรื่องของเขามันเกินกว่าเอ่อ
มันเลยกำเนิดไป
เลยกำหนดแล้วค่ะ
คือหมายถึงว่ามันเลยเงื่อนไขแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าเลย
อืม
หลาย
ก่อนที่จะมาถึงเรามันเลยกำเนิดไปแล้ว
ครับผม
อืม
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ครอบครัวเขายังทุกข์อยู่ค่ะ ยังคาใจว่าทำไมลูกฉันได้แค่นี้ ทั้งๆที่คนอื่นเขาได้ เอ่อเยอะอีกค่ะ แล้วก็เสร็จทีนี้เราก็ได้นำเรื่องของเขาอะค่ะ ส่งไปยังสอบตค่ะ ยุติธรรมสอบต
ส่งมาที่สำนักบริหารงานยุติธรรม
ใช่ค่ะคือบางพรชัยค่ะ
ครับผม ครับผม
ส่งที่บางบางพรชัยเขาก็รับเรื่องและเสร็จทีนี้เจ้าหน้าที่เองก็ประสานกับบางว่าบางคนนี้ครอบครัวเขายังทุกข์อยู่นะ
ครับ อืม
เขายังคาคาใจอยู่ว่าทำไมลูกฉันได้แค่นี้ทั้งๆที่เขาบาดเจ็บณตอนนี้ต้องรักษาตัวอีกค่ะ แล้วก็ได้ประสานกับบางพรชัยเขาก็นัดกันมาค่ะนัดให้มาเคสนี้ให้พามาเคสนี้พามาที่
ครับผม สปต
สอบตค่ะ
ต่อต่อ
ค่ะ แล้วก็เราก็ได้พาเคสนี้ที่สอบตค่ะ แล้วก็ได้ให้เขาคุยกับบางพรชัย แล้วก็มีนิติกรด้วยค่ะคุยค่ะ
คือให้เจ้าหน้าที่อ อธิบายให้ฟัง
อธิบายค่ะ
อ่
ว่า
ว่า
า
สาเหตุที่เขาได้น้อยเพราะอะไร
ใช่ค่ะใช่
เพราะอะไร
อืม
ค่ะ
แต่ก็ให้เขาสบายใจด้วย
ครับผม
แล้วพูดไปอาจจะรู้ไม่ถึงการอ่ะแล้วก็พามาที่ที่สอบตนี่ว่าให้เขาได้เข้าใจ
ครับผม อย่างน้อยๆเขาเขาก็ได้ชัดเจน
ใช่
อ่าได้
ว่า
ค่ะ
สาเหตุที่เขาได้รับเงินเยียวยาน้อยเพราะว่ามันเลยเงื่อนไข
ชัดเจน อ่
ใช่ค่ะ
ครับผมอ๋อแล้วยังมีเคสไหนอีกหรือเปล่าครับที่ว่ารู้สึกว่าพอได้ทำไปแล้วรู้สึกประทับใจ
า แล้ว เออเคสที่สองก็เรื่องเด็กที่
ถูกคุม
ที่ว่าทุกคุมประพฤตินั่นแหละ
อ๋อครับผม
ก็มารายงานตัวก็สองสามเดือนน่ะ
ครับ
สองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันก็เลยไม่มีงานทำมันก็ไปทำงานจากต่างจังหวัด
อ๋อหมายถึงว่าเด็กที่ถูกคุมความประพฤติก็คือศาลเขามีคำสั่งให้
อ่า ให้ให้รายงานตัว
คุมความประพฤติไว้อ่า
อ่าไว้แล้วก็ต้องรายงาน
แล้วต้องไปรายงานตัวที่สำนักงานคุมประพฤติด้วยอ่า
อ่าสำนักคุมประพฤติอ่ะไปอยู่ๆมันก็ไม่ได้ไปมันมันมันมาสองมันไปสองสามเดือนเลย
แล้วไง ครับผม
มันก็วิ่งไปทำงานที่ภูเก็ต
ครับ
ไปถึงวันวันเวลาเจ้าหน้าที่ของคุมประพฤติเราก็
ประสานมา
ประสานมา
ว่าเอ๊ะทำไมเด็กนี่ไม่ไปรายงานตัวอ่าแล้วยังไงต่อครับ
ไม่ไปรายงานตัว ผมก็เลยเออรู้ว่าไม่ไปรายงานตัวผมก็เรียกแม่เขามาคือพอเขาเสียไปแล้วไม่แต่แม่
ครับผม ครับผม
ก็เรียกแม่เขามาก็ก็ก็อธิบาย
ครับผม
เรื่องกฎหมายถ้าขาดการรายงานอย่างนี้อย่างนี้มีความผิดยังไงก็ก็ว่าไปตามเรื่องอ่ะ
ครับผม ครับผม
ก็เกือบเดือนหนึ่งว่าจะได้พบเด็ก
ครับผม
แม่เขาติดต่อไม่ได้
ครับผม
ผลสุดท้ายแล้วก็พยายามติดต่อติดต่อก็ติดต่อได้
ครับผม
ผมก็ให้เด็กกลับมา
ครับผม
ก็ว่าไม่ไม่กลัวมันจะเข้าคุกต่อผมก็ต้องประกาศในตัวเราเนี่ยนะผมประกาศเอง
ครับผมครับ ครับผม
นะคุณกลับมาตามที่เราสั่งไป
ครับผม
ก็เราพาไปที่สำนักงานคุมประพฤติด้วยตัวเอง
ครับผม
แล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้มันก็มันจะหมดหมดแล้วนะ
ครับผม
ก็ก็
เพราะว่าการรายงานตัวเนี่ยกรณีที่จะเป็นผู้ถูกคุมความความประพฤติได้เนี่ย
อ่า
ศาลต้องมีคำสั่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับให้พนักงานคุมประพฤติทำการคุมความประพฤติ
ใช่
ผู้ถูกคุมรายนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
เช่นเขามีโทษจำคุกสองปีโทษจำคุกรออาญาไว้สองปีกำหนดเงื่อนไขว่าต้องมารายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติ
อ่า อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเขาไป อ่าไปประกอบอาชีพที่อื่นนะครับ
อ่า
ก็สามารถที่จะ
กลับมา
แจ้งมายังพนักงานคุมประพฤติได้ว่าตอนนี้ประกอบอาชีพที่ภูเก็ตนะอ่ะก็
ใช่ค่ะ
คือ
สามจริงๆก็สามารถจะโอนไปรายงานตัวที่สำนักงานภูเก็ต
ไม่ใช่
ด้วย
ได้
คือชาวบ้านนี้ยังรู้ไม่ถึงการอ่ะ
ความที่
อืม
พอผิดพลาดเล็กน้อยทำให้
กลัวว่าเอ๊ะ
อ่ากลัวมันจะอ่า
พลาดเดี๋ยวกลัวว่าถ้าไปรายงานตัวเขาจะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
จับเอาอ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วพอหลังจากทางบ้านเขาพอติดต่อได้แล้วแล้ว
อ่าที่ตอนได้เขาก็ไว้ใจว่าเออเราพาไปนี่จะไม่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 ติดก็ไม่ติดจริงอ่ะคือเราพยายามไกลเกลี่ยให้ให้มันเข้าใจกันอ่ะ
ครับผม ครับผม
ให้เขาบอกต่อไปเวลามีปัญหาให้มาที่นี่อย่าไปกระโดดนี่อย่าไปอย่าไปฟังคนอื่นอ่ะ
ใช่
เอามาคุยกันก่อน
เพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเข้าใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องง่าย
ใช
ถ้าเข้าใจถึงขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมต่างๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
่
ทางหน่วยงานในพื้นที่เองนะครับทางสบตเองเนี่ยเราก็มีนโยบายอยู่แล้วที่จะ
ครับ ใช่
สร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนก็แสดงว่า
ใช่
ศูนย์ของตำบลอาซ่องเนี่ยนอกจากเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วเนี่ยเรื่อง น้องๆผู้ถูกคุมควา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 มประพฤติด้วย
ครับ ก็ต้องดูแลเขาด้วย
หลายๆเรื่อง อ๋อนะครับแล้วตอนนี้เด็กๆเด็กที่พูดถึงเนี่ยเขาพ้นคุมหรือยังครับ
อ่า ก็ผลแล้วผลแล้วอืม
พ้นคุมไปแล้วแล้วทางบ้านเขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ขอบใจ
ครับ
ที่ทำให้ลูกเขา ได้ดีอย่างงั้นมันก็ต้องเป็นคดีรอบสองอีกอ่ะ
ก็คือจบ ครับผม
กันแล้วก็เออเต็มใจที่จะช่วยเหลือเพื่อให้บ้านเมืองก็สงบดีอ่ะ
ครับ ถ้าหากว่าศูนย์ตำบลอาซ่องเนี่ยถ้าเป็นถ้าเกิดเหตุที่ตำบลโกตาบาลูมาร้องที่อาซ่องได้ไหมครับ
อืม ได้ครับ
ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์อำนวยความเป็นธรรมเขามีอยู่ทุกๆตำบลอยู่แล้ว
แต่ว่าเราก็เปิดโอกาสให้ความสะดวกชาวบ้านจะเดือดร้อนในบางที่อาจจะไปอยู่ที่ศูนย์ตัวเองมันก็ลองลองไม่ได้นะกว่าไม่ไม่มันอันตรายอะไรอย่างนี้ก็ก็มา
ครับ อ๋อ
ของเราเรารับคณะนานาธิวาสมาผมก็รับ
อืมแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการประสานงาน
อ่าใช้วิธีการประสานงาน
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงแม้จะเกิดเหตุที่อื่นก็มาตรงนี้แล้วก็ถ้าเราดูแล้วว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้เรา
ไป อ่า
ก็ทำหน้าที่ประสานงาน
อ่า
อ๋อนะครับอยากให้ บอกอีกสักนิดนึงครับว่าศูนย์อาซ่องตั้งที่ไหนครับ
ซุงอาซ่องนี่ตั้งที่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 บ้านกระเมง
แบบที่ไปหาง่ายๆบ้านกึ่งเมงนะครับผม
อ่า ก็ บ้านกระเมงก็ก็ถามว่าอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ครับผม
อ่าเขาก็โอเค
ทราบเลย
ทราบเลย
ทราบเลยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็อยากจะให้ทั้งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะครับแล้วก็ท่านประธานประชาสัมพันธ์ ผ่านรายการนิดนึงนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไร ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้หรืออาจจะเป็นอาจจะพูดภาษายาวีก็ได้นะครับผมเผื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ฟังอยู่ เชิญครับเชิญ
ค่ะ ท่านใดนะคะ ที่มี ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายหรือกำลังทุกข์ใจเกี่ยวกับกฎหมายหรือทุกข์ใจเกี่ยวกับอะไรอยากให้ มาร้องเรียนที่ศูนย์ Keadilan Center ได้ค่ะเพราะว่าทางศูนย์เราจะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะอยู่จะอยู่ทุกวันค่ะแล้ว แล้วก็เราสามารถให้คำตอบได้ค่ะ
คือหมายถึงว่าถ้าเราให้คำตอบไม่ได้เราก็ประสานงาน
ค่ะแล้วก็จะประสานค่ะ
เราก็อ่าประสานไป
เพื่อที่จะคลายทุกข์ให้กับ
ใช่ค่ะ
อ่า
พี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
ทางยุติธรรมจังหวัดก็เช่นกัน แล้วก็ทางสอบตแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ช่วยประสานให้
ครับผม
อ่าเมื่อ
อยากรู้เรื่องไหนนี่ทราบทันที
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็คล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นท่อนตรงกลางในการที่จะสื่อให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับเผื่อว่าจะไปฟังคนอื่นนี่มั่วเลย
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าเราได้รู้จริงๆจาก โครงการจริงๆแล้วก็เราสามารถอธิบายได้
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องศูนย์อำนวยความเป็นธรรมนะครับนอกจากที่ตำบลอาซ่องแล้วนะครับเรายังมีทุกตำบลนะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีสามร้อยยี่สิบหกศูนย์นะครับในสามร้อยยี่สิบหกตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งท่านประธานมาโนชอาตานะครับแล้วก็น้องอาดีละอาตาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับหากท่านใดนะครับมีปัญหาที่อยากให้เราคลายทุกข์นะครับก็สามารถจะส่งปัญหาของท่านนะครับมายังสำนักสารสนเทศและประชาสัมพันธ์สปต.นะครับหรืออาจจะอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือโทรมาที่หนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับสายด่วนอุ่นใจนะครับของทางสปต.รับสายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็สามารถจะคลายทุกข์ให้ท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ผมท่านประธานนะครับแล้วก็น้อง อาดิละนะครับแล้วก็ทีมงานของสถานีคลายทุกข์ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ